เมื่อเด็กหนุ่มผู้กินผลโกมุโกมุเข้าไป จนทำให้เขาได้รับพลังยางยืดมา เขาอยากที่จะทำตามความฝัน ซึ่งมันก็คือการเป็นราชาโจรสลัดเหมือนกับราชาโจรสลัดในตำนาน เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นมานานมาแล้วพลเรือโทกราฟได้จับตัวโกโรเจอร์ ราชาโจรสลัดมาได้ และในวันนี้เขาจะสังหารโรเจอร์ต่อหน้าคนทั้งเมือง เพื่อให้คนทั้งเมืองได้ตระหนักถึงการเป็นกบฏที่โค่นล้มรัฐบาลโลก รวมทั้งปล้นชิงทรัพย์ แต่ทว่าก่อนที่โรเจอร์จะถูกประหารหนึ่งในชาวบ้านก็ได้ตะโกนถามโรเจอร์ว่าสมบัติที่เขาปล้นมาเอาไปซ่อนไว้ที่ไหน โรเจอร์จึงได้บอกว่าทั้งความมั่งคั่ง ชื่อเสียงและอำนาจของเขาอยู่ในท้องทะเลทั้งหมดแล้ว ซึ่งทันทีที่โรเจอร์ถูกประหาร ก็ทำให้ทั้งโลกเปลี่ยนไป กลายเป็นยุคสมัยใหม่แห่งโจรสลัดที่ทุกคนพากันออกตามล่าสมบัติที่โรเจอร์ซ่อนเอาไว้ ตัดภาพมาที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังล่องเรืออยู่กลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เขามีชื่อว่ามังกี้ดีลูฟี่ เขามีความทะเยอทะยานที่จะทำตามความฝันตอนเด็กของเขาให้ได้ นั่นก็คือการตามหาวันพีซให้เจอ และเขาจะได้กลายเป็นราชาโจรสลัดเต็มตัว แต่ทันใดนั้นน้ำทะเลก็ได้ทะลักเข้ามาในเรือของเขา แล้วเรือก็กำลังจะจมลง ลูฟี่จึงได้เทปลาออกทั้งหมด แล้วเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในถังแทน เมื่อเรือของเขาได้จมลง ลูฟี่ที่อยู่ในถังก็ได้ลอยไปในท้องทะเลเรื่อยๆ ตัดภาพมาที่โจรสลัดอันวิดาที่มีหมายจับค่าหัว 5 ล้านเบลี ในตอนนี้เธอและลูกเรือของเธอกำลังปล้นเรือลำหนึ่ง และเมื่อทางฝั่งอาวิดาเป็นฝ่ายชนะ เธอก็ได้ขนถังเสบียง และอาวุธต่างๆของอีกฝ่ายขึ้นบนเรือของเธอ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือถังที่ลูฟี่อยู่ด้วยนะครับ จากนั้นกัปตันอาวิดาเธอก็ได้เค้นถามหนึ่งในเชลยว่าโรโรโนอาโซโรนักล่าค่าหัวที่เคยอยู่ในเรือลำนั้นหายไปไหน เชลยก็ปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย อาวิดาที่ได้ยินเธอก็เลยโกรธมาก เพราะเธอต้องการที่จะสังหารโซโรทิ้ง ก่อนที่เขาจะมาจับตัวเธอ และเมื่ออาวิดาเธอไม่ได้เบาะแสอะไร เธอจึงได้สังหารเชลยคนนั้นทิ้งไปซะ แล้วก็ได้สั่งให้โคบี้หนึ่งในลูกเรือคอยรับใช้ จัดการเก็บกวาดรอยเลือดให้เรียบร้อย